และนี่คือผลงานของ Hamer นะครับผม และเราจะเริ่มกันที่ Ford Next Gen Wildtrak ตัวนี้นะครับ กันชนหน้าตัวนี้ชื่อว่า Atlas Series นะครับ จะสามารถใส่ได้ทั้ง XLT Wildtrak และ Everest นะครับ เรียกว่าแข็งแกร่งมาพร้อมฟังก์ชันใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟแบบ Sequential Light นะครับผม โดย Sequential Light นี้จะเป็นไฟแบบใหม่ จะมีลูกเล่นที่สไลด์ตามนะครับผม หรือวิ่งตามแนวของไฟนะครับ เรียกว่าสวยตัวนี้ กันชนตัวนี้ยังรองรับไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์ หรือว่าจะเป็นระบบ Tech Pack โดยผ่านแผ่นอะคริลิกนะครับ เราจะมีแผ่นอะคริลิกอยู่ตรงนี้เพื่อให้สามารถอ่านสัญญาณได้นะครับผม กันชนตัวนี้ยังรองรับ winch ขนาดไซส์ 12,000 ปอนด์ด้วยนะครับ และที่ทุกคนเห็นเป็นจุดรูๆอยู่ด้านบนนี้นะครับผมสามารถเอาไว้ยึดพวกไฟสปอตไลท์ไฟกลม Driving Light ของ Hamer นะครับผม ซึ่งเป็นไฟใหม่เรียกว่าเท่ และยังมีจุด 2 จุดตรงนี้สามารถยึดจุดติด GoPro นะครับทำให้ทุกคนนั้นสามารถถ่ายวิดีโอ vlog หรือว่าวิดีโอที่เราไปลุยๆ action cam ได้ มุมนี้จะสุดยอดเลยครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นขา Recovery Point นะครับ ไม่ว่าคุณจะตกหล่นหรือว่าโดนอุบัติเหตุอะไรสามารถลากได้จากจุดนี้เลยนะครับผม ตรงนี้สามารถลากได้เลย กันชน Atlas ตัวนี้นะครับผมยังมีการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ที่ปรับมุมองศาตรงบริเวณนี้นะครับผมให้มีความโค้งลง ให้มีการปาดเข้ากับตัวรถ อีกจุดหนึ่งสำคัญเลยนะครับผมไฟตรงนี้ทุกคนอาจจะถามว่าไฟอะไร เรายังมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผมโดยไฟตัดหมอกของเราที่ทุกคนจะสังเกตได้ง่ายๆเลยผมจะมีโลโก้ Hamer เล็กๆ จุดบริเวณนี้นะครับผมแสดงว่านั่นของแท้นะครับ และต่อมานะครับผมจะเป็นบันไดข้างนะครับผมที่ยอดฮิตยอดนิยม บันไดข้างตัวนี้ชื่อว่า Shadow Series นะครับผมโดย Shadow Series ตัวนี้เราจะมีการดีไซน์ที่เป็นลายตะแกรงนะครับเวลาคุณจะล้างรถหรือว่าไปลุยนะครับผมมันจะมีขี้ดินขี้ทราย และรูตะแกรงนี้แหละจะทำหน้าที่ทำให้น้ำหรือว่าขี้โคลนเวลาเราล้างนะครับผมตกลงสู่ด้านล่าง และยังมีอีกปัญหานึงนะครับผมที่ทุกคนอาจจะพูดถึงกันว่า เฮ้ยทำไมยางกับเหล็กนี้เวลาเราเหยียบมันลื่นใช่ไหมครับผมเราได้มีการดีไซน์นะครับผมให้มี แผ่นกันลื่นนะครับ เรียกได้ว่าหนืดเลยครับผมเนี่ยครับ และบันไดข้างตัวนี้ยังยึดกับตัวถังรถนะครับผมทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้นรองรับน้ำหนักได้สูงเลยนะครับผม จะสามารถ เรียกได้ว่าขย่มก็ไม่ร่วง บันไดข้างตัวนี้ผมได้มีการทดสอบแล้วนะครับผมสำหรับคนที่มีน้ำหนักถึง100 โล2คนเลยขึ้นลง 500 ครั้งเลยนะครับผมเรียกได้ว่าไม่เป็นไรเลย
Foot is on the gas, my whole crew I help with. I want mine in cash, want it all, I'm selfish.
Never gave a fuck, I'm bad, I cannot help this. Caught up in my ways, counting days till I'm fucking out this world.
และอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่สุดเฟี้ยวเรียกว่าเลี้ยวมองทุกคนเลยนะครับผมนั่นก็คือ roll bar Warrior Series นะครับมีการดีไซน์ที่เป็นลายตะแกรงนะครับผมทำให้ล้อกับตัวบันไดข้างนะครับผมที่เป็นลายตะแกรงเช่นกัน เรียกได้ว่าเข้าครบเซตหล่อเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมหมัดเด็ดของเรานั่นก็คือไฟถอยและไฟเบรกภายในหลอดเดียวกันนะครับผม และยังไม่พอนะครับผมยังมีอีก 2 จุดนะครับผมไฟส่องกระบะนะครับผมและทุกคนยังสามารถต่อเป็นไฟถอยได้อีกด้วย เรียกได้ว่าจะหาของกลางคืนหรือปีนขึ้นไปหาอะไรกลางคืนนี้ส่องสว่างลงมาเห็นทุกอย่างครับผม อีกหนึ่งจุดเลยนะครับผมที่นับได้ 1 2 3 4 จุดด้านบนนะครับผมคือ mounting light นะครับทุกคนสามารถเอาสปอตไลท์ไฟกลมหรือว่า light bar นะครับผมสามารถไปติดไว้ด้านบนได้เลย เราเจาะรูให้ทุกคนสามารถยึดได้โดยง่ายนะครับผมและอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมที่ว่าเฟี้ยวถ้าไม่เลี้ยวมองนี่ผมมีเคืองเลยนะครับผมนั่นก็คือกันชน M Series นะครับโดยกันชน M Series ของเรานี้จะมีฟังก์ชันตั้งแต่ไฟถอยและไฟเลี้ยวภายในหลอดเดียวกันด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าตัวนี้ยอดนิยมเลย จะมีลายตะแกรงนะครับผมทำให้มีความดูโดดเด่นมาก อันเนี้ยดีไซน์ใหม่เลยนะครับ และยังมีจุดยึดนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการลากเรือหรือว่าต้องการลากพ่วงนะครับผมที่ต่อมาจากทางด้านหลัง และยังมี high lift jack และปลั๊กพ่วงเรือด้วยนะครับผมสามารถติดตั้งได้จากตรงนี้เลย มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้อีกด้วย เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม อันนี้จะไม่ทำให้ตำรวจมองคุณแน่นอน กันชนท้ายตัวนี้ยังรองรับเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ จุดแดงๆ 2 จุดด้านล่างนะครับผมนั่นก็คือ Ultimate Shackle นะครับผม โดยทุกคนจะคิดว่าแข็งแรงแค่ไหน ผมมีคลิปให้ดูนะครับผม ซึ่งเราได้ผ่านการ test แรงดึงมาแล้ว ไปดูกันได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันอีกคันเลยดีกว่า และอีกหนึ่งพี่ใหญ่นะครับผมเรียกได้ว่าตัวตึงเปรี้ยทุกย่านถนนเลยนะครับผมนั่นก็คือ Ford Ranger Raptor Next Gen นะครับผมกันชนหน้านะครับผมของ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Atlas Series นะครับผมและ Atlas Series ตัวนี้ที่แตกต่างกับ Ford Ranger Wildtrak คันนู้นนะครับผมนั่นก็คือ Roof Mounting Bracket นะครับผมที่จะมีลักษณะที่ยึดกับจุดด้านหน้านะครับผมทั้งหมด 2 จุดนะครับผมและไอเทมหนึ่งนะครับผมที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นกัน แต่ถ้าเปิดออกมาแล้วเด่นเลย นั่นก็คือไฟ light bar นะผมที่ซ่อนอยู่ภายใต้กระจังขนาด 30 นิ้วนะครับ เราจะมีข่ายยึดที่มีเอกลักษณ์ของทาง Hamer นะครับผมที่ยึดอยู่ทางด้านใน สามารถยึดได้โดยที่ไม่ต้องเจาะกันชนอะไรตัวนี้ก็ฟังก์ชันเหมือนกับตัว Ford Ranger Wildtrak คันนู้นเลย และต่อมานะครับผมเป็นบันไดข้าง Shadow Series นะครับจะมีไฟส่องสว่างอยู่ที่ใต้บันไดข้างนะครับ จุดตรงนี้นะครับผมเมื่อเวลาเราเปิดประตูปุ๊บจะมีไฟส่องสว่างที่อยู่ด้านล่างนะครับผมทำให้สามารถมั่นใจนะครับผมในเวลาเราก้าวลงมา และก็แผ่นกันลื่นนะครับผมเราก็ยังมีให้เช่นกันด้วย อยู่ตรงนี้นะครับผมกันลื่นเหมือนเดิม ต่อมานะครับ roll bar Victor Series เป็นสินค้าใหม่นะครับ Victor Series นี้จะมีดีไซน์คล้ายๆกับ Warrior แต่ความแตกต่างนั่นก็คือ จะมีองศาตัดลงมาทำให้ดูโฉบเฉี่ยว ฟังก์ชันของ Victor Series ตัวนี้จะมีตั้งแต่ไฟถอยและไฟเบรกในหลอดเดียวกัน และยังมีไฟสปอตไลท์ด้านข้างอีก 2 จุดอีกด้วย โดยที่เราดีไซน์ทำให้มีความสปอร์ตมากขึ้นเข้ากับตัวของ Raptor คันนี้มากขึ้นนะครับผม และที่เห็นเหล็กพายด้านในนะครับผมตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้มีความแข็งแรงมากขึ้น โดยเราจะดามเหล็กเป็นเหล็กท่อที่มีคุณภาพนะครับผมเราจะยึดเอาไว้ทางด้านในทำให้เสริมความแข็งแกร่งของตัว roll bar มากขึ้นจะพาดของอะไรขึ้นไปเรียกได้ว่าพาดได้เลยสามารถรับน้ำหนักได้สูงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเทคนิคเด็ดลับๆของทาง Hamer นะครับผมเรียกได้ว่าไม่เคยบอกใครเลยนะครับ ว่าเราทำยังไงในการยึด roll bar นะครับวิธียึดของเรานะผมจะใช้เป็นน็อตทั้งหมด 8 ตัวนะครับผมในการยึดตรงช่องสล็อตรูเดิมที่ทาง Ford ให้มานะครับผมเรียกได้ว่า roll bar ตัวนี้เราจะไม่ต้องเจาะเพิ่มเลย โดยการที่เรายึดก็คือแค่เปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับผมจะเห็นรูสล็อตอย่างนี้นะเราเพียงแค่ยึดมันไปเท่านั้น เรียกได้ว่าสำหรับคนไทยไม่ค่อยชอบเจาะนะครับผมตัวนี้จะตอบโจทย์ทุกคนเลยนะครับผม กันชนสุดฮิต Nova Series ของเรานะครับผมจะมีเป็นไฟสัญญาณสำหรับไฟถอยนะครับผมอยู่ถึง 2 จุดทั้งซ้ายและขวานะครับ และยังมี tow hook Incorporated Ultimate Shackle ที่สามารถลากจูงได้เช่นเดียวกับ Ford Ranger Wildtrak คันนู้นนะครับผมและยังมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผมถึง 2 จุด เช่นกันกับตัว M Series คันนู้นนะครับผมแป้นบอลลากเรือนะครับผม ปลั๊กพ่วงเรือและ high lift jack นะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้จะเป็นดีไซน์ที่เป็นลายตีนเป็ดทำให้เราเหยียบได้อย่างมั่นใจ โดยที่จะไม่ลื่นเลยครับผม และอีกอย่างนะครับผมนั่นก็คือสินค้าตัวใหม่จากทาง Hamer นะครับนั่นก็คือ flat rack ที่ทำจากอลูมิเนียมคุณภาพสูงเลยนะครับ เรียกได้ว่าสามารถยึดได้ทุกจุดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟ light bar ด้านหน้านะครับผมจากทาง Hamer ที่มีขนาด 30 นิ้วเรียกได้ว่าส่องทีนี่หูตาแตกเลยนะครับ และยังมีสล็อตทางด้านข้างสล็อตทางด้านบน สามารถยึดได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันลื่น หรือว่าจะเป็น awning นะครับผมสามารถยึดได้กับ rack ตัวนี้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญไม่ต้องเจาะรถอีกด้วยนะครับผมสามารถดึงแผ่นยางจากทางด้านบน และยึดกับรูเดิมของสล็อตของตัวรถได้เลย เรียกได้ว่าจะถูกใจคนที่สายลากรถที่ไม่อยากเจาะตัวรถเลย และอีกอย่างนะครับผมสำหรับตัว Wildtrak นะครับผมเพียงแค่ถอดราวหลังคาด้านบนออกมา และยึดตัว rack นี้เข้าไปก็สามารถหล่อได้เหมือนกัน XLT ก็เช่นกันกับตัว Raptor นี้นะครับผมดึงแผ่นยางขึ้นมาและใส่เข้าไปหล่อเลยครับผม เอาละครับผมและก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวหนุ่มหล่อ 2 คนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าถ้าผู้ใดสนใจนะผมสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าอยากหล่อต้อง Hamer นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้อง Hamer ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ